ฉันบังเอิญไปพบส้มตำที่แยกบ้านในมาเธอว่าแยกบ้านในทางไปดอนสักกันเถอะร้านพี่นิดอีสานหัวตะพานโถอ้ายสุดยอดเลยเธอว่าบังเอิญไปโจแต่พอกินแล้วติดใจนัดเธอว่าถึงไก่คอหมูย่างคอนเธอหอมรุยๆมาเลยนี่น่ากินมากและเขาใช้วัตถุดิบแต่เธอรสไม่เลยนี่เธอเนี่ยฉันชอบมากเลยนี่ฉันจ้องเป็นส้มตำปลาตีนไก่เธอสุดยอดน่ากินแล้วนัวถึงเครื่องส้มตำเลยนี่เธอ ปั่นข้าวเหนียวเป็นก้อนจิ้มกับส้มตำได้แรงอกเธอสั่งปลาดุกมาตัวหนึ่งกันปลาดุกเขาไม่หวานเลยถึงย่างกำลังดีเนื้อนุ่มมากเลยถึงนี่น้ำตกเธออ้ายจินกำลังดีกินกับส้มตำกินกับปลาดุกจุ่มข้าวเหนียวข้าวปากพันเป็นก้อนเป็นก้อนเธอวายฉันชอบมากเลยนี่เธอร้านพี่นิดนะเธอนะปลายเกี้ยนว่าอีสานหัวตะพานเธอปิดทุกวันทุกเปิดตั้งแต่ตีสิบครึ่งเป็นต้นไปไปตาเธอ